สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลมัดรวมฮานอยของวันที่ 26 เมษายน 2568 เช่นเคยครับผมก็เป็นการให้แนวทางของวันที่ 27 เมษายน 2568 แต่ก่อนอื่นที่จะไปดูผลตัวเลขกันนั้นเราก็ มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทาง YouTube ครับผม ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ FC ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชค มีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขานะครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดี รวย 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 รวยทุกท่านครับผม มาดูผลสรุปกันเลยนะครับ เลขนาคราช มัดรวมฮานอยวันที่ 26 เมษายน 2568 เลขนาคราชวางรูดไว้ 0 กับ 1 0 เข้าไป 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้ง 4 ครั้ง เข้าไป 4 ครั้ง 1 ครับผม 1 ครั้ง 2 ครั้งครับ เท่ากับ 6 ครั้งนะครับ มาดูครับผม ตัวรูดเข้าทั้งหมด 6 ครั้งนะครับ มาดูผลครับผมนะครับ เลขราชทำสถิติให้แค่ 5 หน่อยนี้นะครับ จริงๆแล้วนะครับผม FC ที่กดติดตามอยู่หรือ นะครับผม ชมคลิปของเลขราชมาก็จะเข้าใจว่า นะครับ ทั้งเลข 16 คู่เจาะ15 16 คู่เจาะนี้นะครับพร้อมตัวรูดใช้งานกับตระกูลฮานอยทั้งหมดตลอดทั้งวันนะครับ ในกระดานหุ้นที่ถ่ายทอดสด นำไปใช้งานนะครับ ก็อย่าลืมไปนำไปเทียบเคียงอาจารย์อื่นสำนักอื่นด้วยนะครับ แต่เลขราชส่วนมากก็ไม่ใช่ส่วนมากครับปกติเราจะทำแค่5ฮานอยนี้เป็นสถิติไว้นะครับ ก็มาดูผลกันเลยนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจผลที่ออก 8 5 3 2 7 ก็เข้าไปที่ 5335 บนตรงนี้ครับผม ฮานอยกาชาดผลที่ออก 10435 ก็ไปเข้า 04 บนตรงนี้ครับ เข้ารูด0แล้วก็เข้านะครับคู่เจาะนะครับ 3553 ล่างนะครับ ส่วน 04 นั้นเป็นคู่เจาะคู่เน้นนะคู่เจาะคู่เน้น ฮานอยพิเศษครับผลที่ออก 80029 ก็เข้าไปที่ 00 บนนะครับ เข้ารูด0นะครับ ทั้ง 10 ทั้งหน่วย ฮานอยปกติครับผมผลที่ออก 49720 ก็เข้าไปที่ 97 บนตรงนี้ครับผม เข้ารูด0ล่างตรงนี้ครับ VIP ครับผมผลที่ออก 94121 ครับผม ก็ไปเข้า 41 คู่เจาะคู่เน้นตรงนี้ครับ บน แล้วก็เข้ารูด 1 บน เข้ารูด 1 ล่าง สำหรับเมื่อวานนะครับผม FC ที่นำไปใช้งานก็นะครับผมคงจะมีโชคมีลาภกันพอสมควรนะครับผม นะครับขอให้เข้าให้โดนแบบนี้ทุกวันนะครับผม ครับ จะได้เป็นแนวทางที่ดีนะครับในการนะครับผม นะครับ ให้ FC มีโชคมีลาภกับทางช่องนะครับ มาดูต่อครับผมวันที่5นะครับวันที่27นะครับวันที่7 27 เมษายนนะครับ2568ได้คาดปล่อยอะไรไว้ให้ นะครับ พอดีช่วง2วัน ที่ผ่านมานะครับเลขราชไม่ค่อย มีเวลานะครับเนื่องจากมีธุระกับ ทางครูบาอาจารย์นะครับที่เลขราชนะครับ ดูแลอุปถัมภ์ท่านอยู่นะครับพอดีมีการนะครับโยกย้ายนะครับ สถานที่พักนะครับจำวัดนะครับ ก่อนที่จะมีการเข้าพรรษานะครับวัดใดที่ยังไม่มีพระสงฆ์องค์เจ้านะครับ ดูแลอยู่นะครับทางคณะสงฆ์ท่านก็จะพิจารณานะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องของทางสงฆ์แต่ก็เล่าสู่ฟังเพราะเลขราช ได้พาท่านนะครับผมไปนะครับ ไปวัดไปสถานที่ใหม่วัดใหม่ นะครับ คำว่าใหม่นี่หมายถึงว่า ไปอยู่ใหม่นะครับแต่วัดนั้นเป็นวัดเก่าวัดร้างนะครับผมต้องไปพัฒนาใหม่ปรับปรุงใหม่นะครับ ก็นะครับผมยุคนี้นะครับวัตถุนำหน้าเพราะฉะนั้น นะครับการที่นะครับผม คนที่จะเข้าไปนะครับ ศึกษาใฝ่ความรู้ทางด้านพุทธศาสตร์นะครับ ก็น้อยแล้วครับผมนะครับ ก็เลยนะครับผมวัดวาอารามก็ร้างไปเยอะนะครับผม ขาดพระสงฆ์องค์เจ้าอีกเยอะครับผม นะครับ ก็เรียบร้อยครับได้สถานที่อยู่ได้อะไรเรียบร้อยนะครับ ก็มาดูครับผมวางรูดไว้ที่9กับ0นะครับ9กับ0คู่เจาะก็มี94 95 96 97 04 05 06 07 14 15 16 17 34 35 36 37ครับ เฉพาะกิจ กาชาด พิเศษ ปกติ VIP เลขรหัสก็ เน้นไปที่9กับ0นะครับ9กับ0แคปหน้าจอได้เลยนะครับท้ายนี้ นะครับผม ขอให้นะครับ FC ทุกท่านมีโชคมีลาภ ถูกเลขถูกหวยทุกครั้งครับผมรวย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 ครับผมสวัสดีครับ